เจ้าบุญทุ่มทีมใหม่ หงแดง liverpool เตรียมทุ่มเงินมหาศาลซื้ออเล็กซานเดอร์ อีซัคหัวหอกฟอร์มแรงล่าตะข่ายในซีซั่นหน้า สวัสดีท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมธงคอบอลตัวจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ลูกหนังจากทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่องมุมธงของเราไว้ด้วยนะครับโดยเรื่องราวที่เราจะพูดถึงวันนี้เนี่ยขอกลับไปที่ตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับหลังจากที่พักเบรกกันไปเมื่อวานที่ผ่านมาเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกันหน่อยโดยเฉพาะใครเป็นแฟนหงแดง liverpool เนี่ยห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหงแดง liverpool เนี่ยสถาปนาทีมใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ในอดีตเนี่ยพวกเขาต้องบอกว่าเป็นทีมที่ไม่ค่อยทุ่มเงินซื้อนักเตะมากนะครับแต่ว่าซีซั่นนี้พวกเขากลายเป็นเจ้าบุญทุ่มทีมใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ทุ่มเงินซื้อนักเตะฝีเท้าดีเข้ามาเสริมทัพมากมายแล้วก็กำลังจะล่าตัวกองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทัพแถมเป็นบิ๊กดิวแล้วก็ดิวใหญ่อีกด้วยนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยหงแดง liverpool ก็ได้ซื้อตัวฟลอเรนเวียตนะครับเพลย์เมเกอร์ทีมชาติเยอรมันของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเข้ามาเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งแน่นอนครับค่าตัวของเวียตดิแพงมหาศาลมากนะครับเพราะว่าเขากลายเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแล้วก็การโอนย้ายแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลของอังกฤษนะครับโดยทางฟลอเรนเวิร์ตเนี่ยสามารถนะครับทำลายสถิติของมอเสสไกเซโดที่ย้ายจากไบรตันนะครับไปเชลซีซึ่งค่าตัวของเวียตเนี่ยทาง บี บี ซี เขาก็ได้มีการระบุว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับโอ้โหเป็นค่าตัวที่มหาศาลมากซึ่งนอกจากทางฟลอเรนเวียตแล้วนะครับ liverpool ก็ปิดจ็อบนะครับคว้าตัวแบ็กซ้ายคนใหม่ก็คือมิลอสเคอร์เคสนะครับที่ย้ายมาจากบอร์นมัธหลังจากที่ปล่อยแอนดรูโรเบอร์สันนะครับไปอยู่กับตราหมีแอตเลติโกมาดริดนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ถูกจุดมากๆนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็เพิ่มความสดของเคอร์เคสเข้ามาเติมพลังเข้ามานะครับส่วนตัวรุกก็เพิ่มมิติในการคว้าเวียตมาแล้วก็ที่สำคัญนะครับ liverpool ก็ได้มองหากองหลังคนใหม่ซึ่งแน่นอนครับเป้าหมายตอนนี้ที่มีข่าวก็คือมาร์คเกฮีของทางคริสตัลพาเลซนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบิ๊กดิวแล้วก็ดิวใหญ่จริงๆในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คงหนีไม่พ้นการล่ากองหน้าคนใหม่ของหงแดง liverpool ครับซึ่งก่อนหน้านี้นะ liverpool ก็ตกเป็นข่าวกับกองหน้าหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นในรายของวิกตอร์โยเคเลสครับหัวหอกของสปอร์ติ้งลิสบอนหรือจะเป็นฮูโกอิคิติเก้นะครับดาวยิงเนื้อหอมของไฮทัฟแฟรงก์เฟิร์ตแต่ล่าสุดเนี่ยทางสื่อของอังกฤษเนี่ยเขาก็ได้มีการรายงานตรงกันแล้วนะครับว่าเป้าหมายอันดับหนึ่งของหงแดง liverpool ในการล่ากองหน้าตัวเป้านั่นก็คือการไล่ล่าตัวอเล็กซานเดอร์อีซักดาวยิงทีมชาติสวีเดนของสโมสรนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับซึ่ง ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยอิซักก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับยิงประตูไปถึง สี่สิบ ประตูจากการลงเล่นทุกรายการให้กับทางนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็พานิวคาสเซิลได้คว้าแชมป์ฟุตบอลคาราบาวครับพร้อมตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับค่าตัวที่ทาง liverpool เตรียมยื่นไปเนี่ยก็อยู่ราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์นะครับโอ้โหซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แพงมหาศาลมากๆแถมจะเป็นราคาที่ทำลายสถิติของเวียตอีกด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางนิวคาสเซิลเองก็เตรียม ตั้งราคาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทางนิวคาสเซิลเนี่ยตั้งราคาของอิซักไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์โอ้โหเป็นราคาที่มหาศาลมากๆนะครับโอ้โหถ้าเกิดดีลนี้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าจะเป็นสถิติที่ทำลายสถิติของอังกฤษแล้วก็จะกลายเป็นสถิติโลกที่น่าสนใจอีกด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง liverpool ยังไม่ได้มีการเปิดโต๊ะเจรจาอย่างเป็นทางการกับนิวคาสเซิลนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังประเมินสถานการณ์อยู่นะครับ ว่าจะยื่นข้อเสนอเท่าไหร่ดีแล้วก็จะมีการเจรจาต่างๆเนี่ยกับทางตัวแทนของนักเตะนะครับถ้ามีการตกลงค่าเหนื่อยต่างๆเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทาง liverpool เนี่ยครับก็น่าจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้กับนิวคาสเซิลเพื่อซื้อตัวอเล็กซานเดอร์อีซักนั่นเองนะครับโอ้โหต้องบอกว่าดีลนี้เนี่ยมันเริ่มขยับขยับไปเรื่อยๆแล้วนะครับดังนั้นแฟนหงแดง liverpool ต้องติดตามกันให้ดีนะครับว่า liverpool จะซื้ออเล็กซานเดอร์อีซักด้วยค่าตัวเท่าไหร่แล้วก็อีซักเนี่ยจะย้ายมาหรือไม่นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับเมื่อเก้าปีที่แล้วเนี่ยอเล็กซานเดอร์อีซักสมัยเล่นให้กับ เอ ไอ เค โซน่าเนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าความฝันของเขาเนี่ยอยากย้ายไปเล่นให้กับ liverpool นี่เป็นบทสัมภาษณ์เมื่อเก้าปีที่แล้วนะครับโอ้โหแสดงว่าอีซักเองก็แอบมีใจแอบปันใจให้กับทาง liverpool แล้วก็อาจจะเป็นสาวกเดอะคอปด้วยนะครับดังนั้นดีลนี้น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าทีมอย่าง liverpool เมื่อเดินเกมแล้วส่วนใหญ่มักจะปิดจ็อบปิดดีลได้ด้วยครับปีนี้หงแดง liverpool นอกจากจะเป็นแชมป์แล้วปีนี้ผมว่าหนึ่งแชมป์ที่ liverpool อาจจะได้ไปครองนั่นก็คือแชมป์ที่ใช้เงินมากที่สุดในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ของ premierleague อังกฤษนะครับติดตามดีลนี้ให้ดี liverpool กับอเล็กซานเดอร์อีซักครับถ้าได้อีซักมาจริงๆบอกเลยครับซีซั่นหน้าเกมรุกของหงแดง liverpool โคตรโหดนี่ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับที่นำมาอัปเดตกันวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ